เทคนิคเกษตรที่ไม่ได้ลับ ต้นผงชูรสหรือผักไชยาปลูกไม่ยากประโยชน์เพียบ มาทำความรู้จักกับต้นผงชูรสกันเถอะ บางคนอาจจะเรียกว่าผักไชยา ซึ่งเป็นที่นิยมในต่างประเทศ สามารถนำมาปรุงอาหารให้มีรสชาติที่อร่อยกลมกล่อมขึ้น วิธีการปลูกมีง่ายๆดังนี้ ประโยชน์และสรรพคุณ และเรายังสามารถนำต้นผงชูรสหรือผักไชยามาต้มทำเป็นชาดื่มได้อีกด้วย สามารถติดต่อหรือสั่งซื้อสินค้าได้ที่